สวมชมบอาอาจิติแมงไรญ่สบายดีพี่น้องมงมจไม่ลน้วยสบายดีพี่น้องทังวางัคัพี่น้องท่ลลานมีสามเศีกับีโนนหนึ่งมันแดกบดอนมหลเออดรีสจังหวะสมบ่สมัน

เดีวเราไม่ต้องคิดตายเดี๋ยวเราแพ้สิ E

ຍົກຈ okay, ົກແດນມາເດີ້ ใหญ่ทั้งนวาาเนาะเจ้าภาพใจดีคนว่าเนาะไม่เท่แนวดีดีนนี้าัลโสมาทีใจเป็นเกียรติเพื่อโบเป็นกันศักดา์สิทธิ์เชล่ะนะและคนว่าฮละวงสามาทีนี่อยากขอทั้งเพริ่งทั้งนาว่ามาเป็นคนใจด้กว่านะเนาะเอารบ่าคกันนะเอาสัใส่กินขาตามคิงคนว่าไม่เด็ดีกับดี ขันสิจัดไปเลยเลยจัดไปเลยคนบนเพื่อบป็นกันสักชาเซลาก้บ้บอกันกันต้องบอกถูกตุนนามาเนี่ยเอาเอาได้ะอาทั้งต้นดอกคามาะามข้งตนเด้า้ายนะออกมาเป็นคนใจอทั้งเลขาในบ้านมเียน ทิงเอายงพี่น้องเล้ยนักร้องกันคมุร่งเวด้งันเที่ยกินเด็กเขารี้อยกนะราจกระบอกกั้าวาทางนั้นนะาอึกระทึกในการกลางเวทีแดดพี่น้องเดี๋ยวนี้ไม่ต้องทงการมีน้ำเป็นน้ำมาจากมวนท้าแป้งท่าแป้งกปบโต๊ะจูเออเออ ไย้งไรรมคือในข่าวนี่ตม้นเด้อเป็นเบาะเนาะงานยุ้งแต่เขา่แเขาเป็นข่าวเังนนียม้ทำ่ได้ต้องไล่ขึ้นไห่เอาเขาเียกไรยุด้วยว่าไรบีพอด้วยถ้าแต่ไล่เขานี่มากจุ่มมือเนี่ยเขาจะไล่บีบขึ้นนี่เลยนะขาเอาขึ้นจะไปยุ้งเขาดอก แต่ผู้สาวน้อยแล้วเขาเอาขึนุณุเขาแล้วก็จะเขาใชไล่บีบพังแล้วย่านพระเจ้าุมือนยำเดียวเอาอยู่บ้แล้วย่างคืนน้ำเขีอรีไปดียวอเขาบยอกตวื่อตัวิน้ำเขียีไม่่พ่จะเร็ร้ดีเนาะ้มอเช้ามูกคอตอนแค่แล้วมึงอเมันเออบเจ้า่ากันพอ บ่่มาเอไป็นกบว่ายไปึ้นเหรอว่าจะไปนํำกันะกมาหนใส่เนีปีปีนองคือเกาไหไอมายาไานี่โอ้ยโออเนี่ยคนนี่็สำคัญไอ้นั่นโอโอยโอสุขปีนอนใตไปเนาะ 俺明白了，俺明白起来了。嗯 ห่อนว่าห่อนอีดีรอพัล,อโลโลพลังงานนี่ไปได้ไหมไปได้ไหมเอาอีกบ่